ตาล็อกเข้าในแล้วยิงลูกนี้แม่เกือบสองคนแล้วก็แม่ เชิดข้ามคานไปนิดสุดท้ายผู้สาแม่โควิดเปิดยัดไปอีกครั้งหนึ่งได้โมงเอาที่สองแม่เฉียวเสาที่ส่งครับ บอลกำลังเสียบเสาแรกแล้วครับไปติดปลายมือของทางด้าน ไปโทษรัชพลแม่ รัชพลน้ำทองดูนี่ครับ คนนี้ยังตรงคนนี้ยิงฉลับแล้วก็โอ้โหนี่ครับวิถีมันเหมือนเปลี่ยนทางแต่รัชพลน้ำทองครับยังพุ่งไปตบบอลพ้นกรอบประตูได้ครับ บอลตกมาธีรชัยยิงลูกนี้เอ้าจังหวะแรกรับไม่อยู่ เปิดมาแถวสองไอ้โหลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับเลยครับทางด้านธีรศักดิ์นี่ครับ ดีครับที่รัชพลนี่ยังเร็วครับไอ้มาจังหวะนี้ธีรพลโล่งๆยิงติดเซฟโอ้โห เข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้รัชพลทุบ ออกไปชกบอลทิ้งจังหวะนี้ครับตวัดยิงเลยครับติดเซฟครับหืมพัดจ่ายยัดมาจังหวะนี้กรอบเขตโทษแม่
คือชะลอแล้วครับเนี่ยครับแต่ว่าเนี่ยครับลื่นครับ
มาหาเพื่อนนะครับเปิดโค้งๆไปมงสกัด ในจังหวะนี้รัชพลออกมาคว้าแล้วโดนรัชพลเนี่ยออกมาคว้าบอลได้แล้วนะครับแล้วก็โดนกระแทกเข้าไป
ขาดอีจองจินนะครับขาดเจ ที่ยกิจกดด้วยซ้ายจังหวะนี้ตรงกรอบด้วยแล้วรับกระชอโอว่า รัชพลเนี่ยรับจังหวะแรกกระชอเลย ตัวซ้ำก็ โอดออกมาชกครับรัชพลโอกาสธนดลเปิดอัดเข้ามาไม่มีอะไร
เปิดโค้งเข้าไปคนนี้อืม นี่ครับ ด้วยครับแอบบัสได้ซัดโอ้โหติดเซฟรัชพลครับ ซัดเต็มเท้าซ้ายแล้วนี่ครับรัชพล อัดเองหนนี้ก็ยังตรงตัวรัชพลครับนี่ครับที่ทิติวัฒน์ซัดลูกนี้ติดเซฟทางด้านรัชพลซ้ำอีกทีหนึ่งพุทธศิลป์โอ้ ปล่อยมาทิติวุฒิป่านลูกนี้แหม อีกครั้งหนึ่งนี่ครับเจ้าตัวเหมือน เน้นให้เขากรอบเข้าในแล้วซัดไงแล้วหนตัดเข้าในแล้วก็ตวัดยิงของทางด้านวิชาชาญชมชื่อนะครับ เปิดเข้ามาเจ้าได้ได้โบกด้วยแม่ แอปบัสครับแม่ จังหวะโมงเหมือนเหลี่ยมไม่ดีกีพัฒน์ครับ เข้ามาตรงกลางแล้วจังหวะยิงเร็วเลยครับโอ้โหบอลเลยมาเจษฎาพรซัดลูกนี้โอ้โห ช้าจังหวะยิงของเจษฎาพรครับนี่ครับไม่จับเลยครับโอ้โห สุดท้ายบอลลึกมาถึงรัชพลครับอาสอดมาจังหวะนี้เอเมนเกได้ซัดลูกนี้ยังติดเซฟรัชพลครับโอ้โหให้เต็มๆเลยครับ แต่รัชพลยืนปิดเสาแรกอยู่ บากาเกียรติวิ่งมาซัดลูกนี้ยังทุบทิ้งได้ครับโอ้โหบอลจะเสียบเสาแรกอยู่แล้วครับ โอ้โหขยับไม่ตบทิ้งได้ทันครับรัชพลอีกทีหนึ่งเอโดโดซัดเลยลูกนี้ยังติดเซฟรัชพลครับผ่านการบล็อกของรัชพลมาแล้วนะครับยังติดเซฟของรัชพลน้ำทองอาจารย์พาบอลขึ้นหน้ามาแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับลูกนี้แหมต้องเซฟครับแหม เปิดโค้งมาแล้วจะเปิดหยอดไปจังหวะนี้เอ้ารับแล้วโดนชนมาแล้วเนี่ยครับมือขวาของทางด้านมอยเซ่ไปรั้งทางด้านรัชพลน้ำทองนะครับ จังหวะก่อนหน้านี้นะครับ หน้ากรอบเขตโทษจังหวะยิงกีรับลูกนี้สุดท้ายมันใต้เท้าไปนิดนึงครับให้มาที่ทางด้านอัชรัฟได้ยิงลูกแม่ เอาแล้วมีพื้นที่แล้วปาดลูกนี้ นี่ครับ โอเอะลากเข้าไปสุดท้ายบอลลึกไปถึงรัชพล บอลสุดท้ายอ่ะ อืมรัชพลก็พุ่งขวาแล้ว อันโดวิ่งไปแล้วก็แปะลูกนี้ติดเซฟครับโอ้ โอ้ไม่ได้ครับแม่ ลากทีแล้วก็ ลองซัดเองครับเนี่ยโห ทำเกือบจะเสียบเสาแรกเหมือนกันนะครับแต่รัชพล ป่าลูกนี้ยังตบทิ้งได้ครับรัช รัชพลไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับอ้าวบอลในกรอบเขตโทษมงย้อนมาโอ้โหสวยครับ แล้วก็ตบมาจังหวะนี้ จังหวะผ่านเข้ามานี่ครับ แล้วสอนป่านลูกนี้ จากเจอกับธนัทซัดลูกนี้ยังตรงตัวรัชพลยกมายังเข้ามือรัชพลครับจังหวะน้ำชิงอุดมาธีรศักดิ์ธีรศักดิ์มองหาเพื่อนโอ้โห แต่รัชพลนี่ทะยานตะปบเลยครับคือลูกนี้
โชดองกิว อากาวุธให้มาที่โชดองกิวโอ้โหนี่นะครับเนี่ย แต่ว่าโอ้โหชงครับให้เล็งเล็งแล้วปั่นตรงนี้โอ้โห
ปั่นด้วยขวาแล้วจังหวะนี้ยิงอู้ย บอลมันเลยแบบ ปริ้น ไปเข้ามือรัชพลครับมาได้คริสมายิงจังหวะนี้อู้ยิงครับเอี้ยวตัวยิงแต่ว่าโดนไม่เต็มเท้านะครับยิงไม่ดีครับจังหวะนี้
ก็เปิดบอลพุ่งมาลึกไปเปิดไปโค้งบอกแล้วครับจังหวะแรกแล้วทางด้าน เปิดมาจังหวะนี้รัชพลวสินทร์ซาร์ดลูกนี้ อย่างตรงตัวรัชพลจังหวะนี้กุซาโวหลุดมาบอลแรกไม่ดีครับจ่ายลอดขาของศักดามานะครับและกุซาโว สอดไปทางด้านซ้าย แล้วจังหวะนี้ ผู้ช่วยสินยกธงล้ำหน้าอยู่แล้วครับแต่จังหวะนี้ครับตามไปปะทะกัน
ส่งบินพระอกแล้วยิงด้วยซ้ายเลยโอ้โหครับเปิดโค้งๆมาลูกดีแล้วชนเสาโอ้โหบอลมันโค้งแล้วผ่านมือไปแล้วโอ้โหโดนปลายมือรัชพลนิดนึงด้วยครับวินเลงแล้วเปิดยัดยัดมาบอลตกพื้นหนึ่งทีแล้วบอลจังหวะนี้เข้ามือรัชพลน้ำทองครับ
เขตโทษลูกนี้ลึกไปถึงรัชพลอืมอับบาสคือต่อจังหวะยิงของวารินลูกนี้เอ้ายังทุบทิ้งมาได้ครับแต่ยังไม่เผลอครับ ยังตบบอลไปโทษ คนนี้ไม่พลาดครับรัชพล พี่กราฟพี่ดาว ตัดด้วยสายลูกนี้ตบได้แล้วจังหวะสองยังตามไปตะคุบได้ครับโอ้โหเนี่ยครับ ก็ยิงอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วครับแล้วก็ จัก เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษรัชพลออกมารับลูกนี้อืม รัชพลอืมออกไปชนกันเอง อำล็อกและซัดด้วยสายลูกนี้ไม่ผ่านนะรัชพลดูด้าวิ่งแล้วจะยิงเดียวลูกนี้ จังหวะนี้ก็แรงรัชพลถึงบอลก่อนจังหวะสอง ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ บอลเปิดมาของวิดาวแล้วรัชพลนี่ตบทิ้งได้ เก็บบอลได้แล้วยิงโอ้โห รัฐวัฒน์จ่ายต่อมาเสาแรกอื้อหือที่เสาแรก คูริโอนี่ถึงบอลก่อนนะครับแต่จังหวะแย่ณัฐวัฒน์เปิดยัดไปย้อนมา จะกระโทษซัดเลยครับ ตวัดยิงขวาลูกนี้รัชพล โอ้สุดท้ายติดบล็อกสักดาบอลของทางด้านพิมภพสำคัญคือจังหวะนี้ครับจังหวะยิงของพิมภพ รัชพลยังตบทิ้งหลุดเสาไปได้
นำห่างสี่ประตูศูนย์น่าจะไม่มีอะไรพลิกแต่จังหวะนี้
โยนเข้าไปครับกฤษดาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูทางด้านของรัชพลคว้า เปิดลูกนี้เข้าไปโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตู
ชาชนทาง
กระบี่ทั้งหมดเลยนะครับบอมลูกนี้เข้ามาผู้รักษาประตูรับหลุดครับแหมตั้งป้อมเปิดลูกนี้เข้าไปอุ้ยบอลนี่ติดการ
จังหวะที่ลากซี่ไปครับของเด็กยูไนเต็ดอันตรายนะครับ วิ่งเข้ามาช้า
เอกราชปันแก้ววิ่งเข้ามาลูกนี้แล้วอัดด้วยขวาแต่เซฟครับโอ้โห
เกมเราจะผลพุ่งไปถูกทางนะครับพุ่งไปทางขวาของตัวเอง โอ้จริงๆก็
ยิงโอเค อุ้ยเปิดลูกนี้ จะจะหลอกให้มันย้อยศิวพงศ์ลูกนี้ยิงด้วยขวาบอลข้ามกำแพง
ลอง
ก็มีเยอะนะครับรัชพงศ์เปิดมาเสาไกลยังไม่พลาดครับ อ่าแล้วลูกนี้ถึงมงติดแล้วยิงพลิกปัดได้ครับ ไอ้หม่งเต็มๆนี่อาจจะหายเหมือนกันนะครับ บอลผูกคลิกมาเข้าทางเรียวแม่ลูกนี้แต่ทุ่มยาวมาอีกแล้วลูกนี้มงจะได้แถวสองเป็นดักลาสยิงโอ้โหนี่ กลับมาแล้วเคลียร์ทิ้งติดพวกเดียวเอง
เลยแหมแล้วก็ไม่ถากด้วยนะครับ
นั้นเปิดยัดเข้าไปในกรอบลูกนี้รัชพลน้ำทองยังกระโดดคว้าไว้ได้ครับ